ลิเวอร์พูลเขากลับมาแล้วครับผมยินดีกับแฟนๆลิเวอร์พูลด้วยนะครับผมกลับมาสักทีนะครับผมลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้2-0นะครับผมประตูมาจากโมซาลาโมซาลาโมซาลาครับผม ประตูแรกนะครับโมซาลาแอสซิสต์จากมาร์ติเนสครับแอสซิสต์ให้โมซาลานะแล้วก็ซัดเข้าไปนะครับผมขึ้นนำ1-0แล้วก็ประตูที่2ครับผมยิงเข้าไปอย่างสุดสวยของกราเฟนแบกนะจบเกมเนี่ยลิเวอร์พูลเกมนี้เนี่ยเล่นดีนะ ดูมีทรงขึ้นมาเลยนะครับผมภาพรวมเนี่ยถือว่าโอเค ยินดีด้วยจริงๆแบบนี้เนี่ยผมอยากให้ลิเวอร์พูลกลับมาได้แบบนี้แหละตอนนี้นะครับผมลิเวอร์พูลขึ้นมาจี้ขึ้นมาอยู่อันดับ3นะคะแนนเท่ากันกับบอร์นมัธนะแต่บอร์นมัธแข่งน้อยกว่านะครับผมบอร์นมัธก็จะแข่งคืนนี้แหละกับแมนซิตี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ โอ้โห คือคะแนนใกล้ใกล้กันมากนะครับผมดู ใกล้กันมากนะอันดับ2ถึงเนี่ยไล่ลงมาเนี่ยคือมีโอกาสพลิกล็อกกันได้ทุกเกม มันครับผมมารอดูว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาแบบต่อเนื่องไหมหรือจะกลับมาแบบจุดๆติดๆหรือเปล่าเพราะว่านัดต่อไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับเรอัลมาดริดนะครับผมแล้วก็เจอกับแมนซิตี้ต่อ เฮ้ยยังไงก็เป็นกำลังใจให้แฟนๆลิเวอร์พูลแล้วกันครับผมขอให้กลับมาฟอร์มดีเร็วๆครับผมมันจะได้สนุกสนุก